จุดในโซนที่จะเก็บของได้นะครับก็คือในโซนหนึ่ง แปดหนึ่งห้านะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับอยู่สักประมาณห้าเหรียญห้าเหรียญแถวๆนี้นะครับเป็นโซนเก็บของ นะครับซึ่ง มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับก็ยังมองพฤติกรรมเดิมครับว่าอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ยังเป็นแบบนี้อยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหาจังหวะเข้าซื้อกันได้นะครับเก็บของแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดโซนตรงนี้มานะครับก็จะต้องคัดทิ้งกันไปก่อนนะครับนี่จะเป็นในส่วนของภาพของสี่ชั่วโมงนะครับที่เราติดตามกันอยู่นะเพราะฉะนั้น ในมุมของทองคำภาพหลักผมยังให้ไปในทิศทางขาขึ้นอยู่ครับแต่ว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ วันนี้ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของในวันนี้ดีกว่าครับก็ เทรนด์ที่เราติดตามกันอยู่นะครับสำหรับคนเล่นรายวันนะครับก็คือเทรนด์นี้ที่เราวางกันเอาไว้ที่ติดตามกันอยู่นะครับเพราะนั้น ในช่วงเมื่อวานตลาดอเมริกาก็ปิดนะครับก็ซึมๆลงมาเช้านี้เปิดตลาดมาครับทองคำก็ยังปรับตัว อยู่ในแดนลบอยู่นะครับซึ่งแต่ถามว่ายังไม่ได้หลุดเทรนด์ตัวนี้นะครับซึ่งผมมองว่า ในโซนนี้เป็นโซนที่จะเป็นโซนเก็บของละ นะครับสำหรับคนที่เทรดในระยะ ถ้าถือในช่วงสักหนึ่ง week นะครับ ถือในช่วงสักหนึ่งถึงสอง week เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใกล้ใกล้เวลาเก็บของนะครับนะก็ใช้เทรนด์เดิมครับแล้วก็เป้าหมายยังคงเดิมครับยังมองไว้ที่หนึ่งแปดแปดห้านะครับแต่ว่าราคาจะมีการหลุดพักออกมาก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราคาเบรกขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นะครับขึ้นมายืนเนี่ยค่อนข้างจะยืนตัวนี้ได้ได้ค่อนข้างแข็งแรงละนะครับแต่อย่างที่บอกในวิเคราะห์สัปดาห์นะครับว่าราคาจะเดินไปแบบนี้ หรือจะวิ่งแบบ strong trend นะครับตอนนี้ก็จากวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเริ่มมองให้เห็นว่าราคาฉันจะยังไปแบบนี้ต่อครับ นะยังจะยังเคลื่อนตัวในกรอบไปต่อนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ในส่วนของภาพสัปดาห์นะครับสามารถไปดูบทวิเคราะห์สัปดาห์กันได้นะครับจะได้เข้าใจว่าเรากำลังติดตามอะไรนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงภาพเดือน ภาพเดือนด้วยนะครับที่เพิ่งจบมานะครับ นะก็เดี๋ยวจะต้องมาติดตามกันต่อครับว่า แนวโน้มทิศทางของทองคำจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ในส่วนของเทรนด์อย่างที่บอกเทรนด์นี้ครับที่เรามองไว้นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดของมันดีกว่าครับการวางแผนการเทรดว่า จะวางกันยังไง จะวางกันแบบไหนตอนนี้ผมมองแนวรับเอาไว้นะครับคือจุดในโซนที่จะเก็บของได้นะครับก็คือในโซนหนึ่ง แปดหนึ่งห้านะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับอยู่สักประมาณห้าเหรียญห้าเหรียญแถวๆนี้นะครับเป็นโซนเก็บของ นะครับซึ่งมีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับก็ยังมองพฤติกรรมเดิมครับว่าอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ยังเป็นแบบนี้อยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหาจังหวะเข้าซื้อกันได้นะครับเก็บของแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดโซนตรงนี้มานะครับก็จะต้องคัดทิ้งกันไปก่อนนะครับนี่จะเป็นในส่วนของภาพของสี่ชั่วโมงนะครับที่เราติดตามกันอยู่นะเพราะฉะนั้น ในมุมของทองคำภาพหลักผมยังให้ไปในทิศทางขาขึ้นอยู่ครับแต่ว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถึงกับ sideway up ไหมก็ไม่ได้ถึงกับ sideway นะครับเพราะราคาก็ยังรับแบบ ค่อนข้างที่จะแบบรับขึ้นไปรับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะติดแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับ ถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็มีการ rebound กลับมานะครับเดี๋ยวรอดูกัน rebound กลับมาในรอบนี้ครับว่าราคาจะยังทำ high ได้ต่อเนื่องไหมนะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่สามารถทำ high ได้ต่อเนื่องสมมติขึ้นมาแล้วติดแถวนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องปรับภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าราคาอาจจะหมดแรงกันได้ นะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ใครที่ติดตามช่องกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับทองคำก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ไปพูดคุยกันในกลุ่มได้ครับไปอัปเดตเพิ่มเติมพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับก็ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างละเดี๋ยวเราไปคุยไปดูในส่วนของค่าเงิน ยู เอส กันสักนิดหนึ่งนะครับ เปิดตลาดมานะครับวันนี้กระโดดแกะขึ้นมานะครับ มาจริงๆยังไม่เปิดนะครับตลาดอืมใช่ไหม นะครับตลาดอเมริกายังนิ่งๆทรงๆอยู่ครับแต่ว่า ตอนนี้ยังมองครับว่าในภาพรวมของ ยู เอส นะครับในส่วนของ Index เนี่ย มี ดูแล้วมีโอกาสที่จะยังไหล ได้นะครับตอนนี้ราคาลงมาทดสอบถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปด โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเกิดทดสอบตรงนี้แล้วหลุดสมมติราคาหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็จะส่งผลดีกับทองใน ในส่วนของทองมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะครับทีนี้หลุดแล้วหลุดยาวไหมหลุดแล้วหลุดไปไหนนะครับอันนี้ต้องมาดูภาพของวีคสักนิดหนึ่งนะครับที่เราคุยกันเอาไว้นะครับ ในส่วนของการเบรกตรงนี้ครับ นะครับเบรกบริเวณนี้มาเพราะนั้นตอนนี้ราคาค่อนข้างใกล้แนวรับพอสมควรละถ้าหลุดมาติด ลงไม่ได้นะครับ rebound กลับมามีโอกาสที่ทองจะกลับตัวด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ต้องติดตามในส่วนของค่าเงิน ยู เอส กันด้วยนะครับมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ตรงนี้นะครับก็สัมพันธ์กันยังไงก็ลองติดตามช่องเราครับมีพูดคุยเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูกันในส่วนของ spot ครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ สองแปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ยังมองครับว่าถ้าเกิดในส่วนของ spot ยังยืนเทรนอยู่นะครับ ก็ ยังถือไว้ได้ครับ นะตราบใดที่เทรนยังไม่หลุดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราได้คุยกันไปแล้วว่าอาหารจังหวะเข้าซื้อถูกไหมครับใน spot ก็เริ่มก็มีการเข้าซื้อกันอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะรอย่อลงมาในโซนนะครับเดี๋ยวดู spot หนึ่งแปดหนึ่งห้าเป็นของเก็บของเพิ่มก็ได้ครับหนึ่งแปดหนึ่งห้าถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ครับหาจังหวะ เข้าซื้อนะครับถ้าเกิด spot ลงมาในโซนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุดตัดขาดทุนราคาหลุดเทรนออกมาก็ตัดออกไปก่อนนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดเข้าถือแล้วก็น่าจะได้ run บ้างพอสมควรนะครับตอนนี้เงินบาทเริ่มติดติดอยู่แถวแนวรับที่ สามสิบสองจุดสี่ ถึงจุดห้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเงินบาทกันนะครับ มาดูในส่วนของเงินบาทกันบ้างครับเงินบาทติดอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ นะครับสามสิบสอง โลโลจะลงไปที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง นะครับติดอยู่ในโซนนี้ นะครับ ซึ่ง มันโควิดมันติดกับโควิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โควิดติดติดอยู่แถวสิบสามนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอยู่แถวเนี้ยวนๆอยู่แถวเนี้ยครับนะเพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่าโควิดจะดีขึ้นได้กว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังทรงๆอยู่แถวนี้ก็ยังมองว่าเงินบาทอาจจะยังทรงๆอยู่แถวนี้ครับแต่ผมมองว่ายังไงด้วยสถานการณ์โควิดก็จะปรับตัวดีขึ้นมาเป็นลำดับเรื่อยๆนะครับก็มองเป้าไว้ สามสิบเอ็ดจุดห้า ครับ นะมีโอกาสที่ราคาจะกระชากมาได้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของคนเทรด ทองคำแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะแต่ว่ายังมองในภาพรวมว่ามีโอกาสครับที่ราคาจะยังไหล ต่อไปได้ นะครับนะนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับในส่วนของ ทองคำของเราในวันนี้นะครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่มกับเรานะครับหรือกดติดตามช่องไว้ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ครับก็ใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปหน้านะครับในกลุ่มก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ